ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่เกม Dino Fear เอง ซึ่งผมว่า part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่า หลังจากนี้มาเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ด่านนะครับผมนะ ก่อนที่จะจบเกมนะครับ เดี๋ยวนะ เอาตามตรงนะครับไอ้ตรงพื้นที่นี้มัน เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะงั้นนะครับก็เลย ค่อนข้างที่จะมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะ มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าโล่งๆนะครับ คุณเห็นตรงนู้นใช่ไหมครับ มัน ไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะงั้น เราปล่อยมันไว้งั้นแหละครับ เราไม่ต้องไปนะทุกคน เพราะทางที่ต้องไปคือทางนู้นนั่นเองนะครับ ทางเมื่อกี้มันสร้างมาเพื่อหลอกผู้เล่นนะทุกคน ไม่ต้องแกล้งล้มเลย ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ล้มจริง มันต้องมีอยู่ตรงนี้อีกประมาณตัวสองตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิด รีโหลด แจ๊ะ สุดแสบ อันนี้ต้องการพลังงานนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ บึ้ง ฟึบ
This is out of power.
ไฟไม่มีอ่ะ โอ้ กัดอยู่ได้ ไอ้นี่นี่จากเลือด900เหลืออยู่2เหลืออยู่800กว่าเลย เหลืออยู่เกือบ700เองโอ้โหไอ้นี่นี่ ช่างกล้านักนะ
Power on.
พลังงานกลับมาแล้ว คุณคงจะรู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราล่วงลงไปจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน สภาพก็คือเราไม่รอดนั่นเองครับ แล้วก็จุดตรงบันไดตรงนู้นนะทุกคนที่ปืนผมชี้ไปเนี่ย มันไม่ได้ถ้าเราเกาะบันไดไม่ทันเราล่วงลงไปตายนะครับ ฮึบ ลิฟต์ในเกมนี้เหมือนของจริงเลยนะครับ นะ รอสักพักนะครับแล้วลิฟต์มันจะปิดเองนะทุกคน นี่คุณเห็นใช่ไหม แล้วก็มันจะขึ้นเลขชั้นแบบเรียลไทม์เลยครับนี่เห็นไหมทุกคน ชั้น2ชั้น3ผมว่าน่าจะชั้น4หรือเปล่า เป็นชั้นใต้ดินอะไรอย่างงี้ชั้น4เรียบร้อยทุกคนชั้น4จริงด้วย ซึ่งมันจะมีรหัสให้เปิดประตูนะครับผมนะ ซึ่งรหัสอะทุกคนมันคือตรงนี้นะครับรหัสนะครับ มันต้องกดแป้นนะตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งคำใบ้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ ได้กระสุนเพิ่ม ซึ่งนี่คือสมการที่ต้องแก้นะครับ แป๊บนึงนะทุกคนผมขอเปิดเอาของก่อนนะ ทุบก่อนสักเล็กน้อยแผลบแผลบ อร่อยมากทุกคนแล้วก็กระสุน อร่อยมากครับ ซึ่งนี่นะครับก็คือ รหัสก็คือเดี๋ยวผมขอดูนะ716 7163มั้งตุไม่ดิ7162มั้งทุกคน ผมว่า7163 เอ๊ะผมเขียนไม่ ยังไม่ครบนี่นะนี่ไงทุกคน7163จริงด้วย ก็นะครับถ้าทุกคนนั้น ไม่รู้รหัสก็มาดูคลิปผมได้นะทุกคน แบบจดเอาไว้นะครับว่าด่านนี้ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ยิงทิ้งเลย ไฮเทคมากทุกคนด่านนี้ ผมจำได้นะครับ นี่เลเวนนอนแห้งตรงนี้โอ้พระเจ้าเล
Oh my God,
เวน
Raven, you're alive.
เธอยังไม่ตายได้ไงเนี่ย โอ้โหนอนหัวกระดิกด้วยเหมือนศพเลย โอ้โหนอนหัวกระดิก
I found her.
ฉันเจอเธอน่ะ
Very well.
ตอนที่
There was one of those
ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่ที่เธอโดนไดโนเสาร์บินจับ
I don't even know how to say thank you so much for
มา ขอบคุณนะฉันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครแต่ว่าขอขอบคุณมากนะที่คุณช่วยเธอน่ะ
Just do my job.
ฉันก็แค่ทำงานของฉัน
That's the main reason
ฉันก็แค่
the army.
เจอ
She'll be fine.
ผู้หญิงคนนี้อยู่ในเหมืองน่ะ
She needs rest.
ฉันขอจอยกองทัพเธอได้ไหม
Can I stay here until she recovers?
เมื่อ จบตรงนี้แล้ว แล้วฉันจะต้องอยู่นี่เพื่อ recover เธอไหมอ่ะ ปกป้องเธอไหม
Need to help
ไม่เธอไม่จำเป็นจะต้อง
The scientist
ช่วยอันนั้นหรอกขอแค่เธอนั้นไปหานักวิทยาศาสตร์
her. I won't
ในประตูต่อไปเธอเอาการ์ดนี่ไปสิ
Okay,
เธอต้องใช้มัน นะโอเค
I will help others. The most important thing is that Raven is alive now.
ฉันจะไป ช่วยคนอื่นนะ ส่วนคุณก็ดูเดแวนนั่นล่ะ
Many people
พวกเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะ
everything to survive.
ยังไงก็ตามต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด แม้ทั้งช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม
Take we will.
เอาคีย์การ์ดนี่ไปแล้วเปิดประตูซะ ได้ครับ เอโย เอโย ต้องวิ่งมันถึงจะเปิดให้ ผมไม่วิ่งไม่ได้เลย มาเธอ ไงผมต้องวิ่งเนี่ย ไปเลยครับผม ผมจำได้ว่าด่านนี้เราต้องมาไล่ยิงไดโนเสาร์ที่มันขโมยคีย์การ์ดเราไปนะครับ
They must have left here in a hurry.
เฮ้ยฉันต้องรีบรีบรีบมาเอาแล้วรีบไปแล้วแหละ
I need a card for this door too.
ฉันต้องการคีย์การ์ดเพื่อเปิดประตูเนี่ย
Hey, I need this!
เฮ้ยเดี๋ยว นะฉันต้องการมานี่นะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแน่จริงอย่างหนีดิเฮ้ยไดโนเสาร์ อย่าหนีนะกลับมานี่ ตายซะไป800กว่านัดเยี่ยมเลย รอมันกลับมานี่นะครับมันกลับมาแน่ เฮ้ยเฮ้ยนี่เอาคีย์การ์ดขึ้นไปเหรอ reload นายยิงแทบเป็นแทบตายนะครับไอตัวนี้ เฮ้ยคีย์การ์ดไม่ใช่ของกินนะเว้ยนะเฟ้ย ไอ้นี่นี่กินคีย์การ์ดแล้วมันอร่อยเหรอมันก็แค่กระดาษอ่ะ ก็แค่แผ่นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซ้ำอ่ะมันอร่อยตรงไหนคีย์การ์ดเนี่ย loading แป๊บนะครับ ฉาก คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม ด่านที่19ผม ถึงมาอัดใหม่
Is there no one here either?
นะครับ ที่นี่มันไม่มีคนอยู่เลยเหรอเนี่ย ผมว่าสไนน่าจะพอจัดการมันได้อยู่นะ ตรงนี้เรายังไปเอาของไม่ได้นะครับ เราต้องไปเอาคีย์การ์ดจากนักวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็นะครับรีโฮเวอร์นะครับมันจะมี โอ้โห666ซะด้วยไหนๆก็ไหนนะมา ลองมีดซะหน่อยมา เรียบร้อย ไอ้ โอ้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 อุ้ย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  ไม่เล่นแล้วอะไรนักหนาเนี่ย โหตบเลือดซะโหไป100อะทุกคนมันตบผมทีอะ หน้าสั่นเลยอะโธ่ เดี๋ยวนะ เองยังไม่ตายอีกเหรอ หรือมีมากกว่าหนึ่งตัวกันเนี่ย ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลยฮะ แต่เอาเถอะมันไม่ได้สำคัญนี่นะใช่ไหม มา
Hello. How are you guys doing?
สวัสดี พวกคุณทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย
And who are you?
แล้วเธอเป็นใครล่ะ
My name is Rose.
ฉันคือโร สนะฉันเป็นเจ้าหน้าที่
I was hired to be one of the island's
ที่ถูกส่งมาให้กำจัดไดโนเสาร์ในพื้นที่
guards, but
แห่งนี้
apparently I have some small problems.
และฉันก็มีปัญหานิดหน่อย
Cool. I think you can help.
ฉันคิดว่า
We hid here because there are a lot of dinosaurs roaming the complex,
คุณมาช่วยเรานะ แน่นอนใช่เราติดอยู่ที่นี่
and they appear frequently.
ไม่ว่ายังไงก็ตามเราน่าจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ หรอก
Have power here. There are three backup generators.
ถ้าอยากจะ ให้เราออกไปจากที่ นี่ได้ไปเปิดเครื่อง
Turn them on.
เจเนเรเตอร์3
By doing this,
อันนะ
you can communicate with the mainland to send help.
นั่นน่าจะช่วยเราได้เยอะเลยล่ะ
Sure.
ได้ เลยแต่ฉันทำเดี๋ยวนี้แหละ
I'll do it right now. Take this key.
งั้น เอากุญแจไปนะ
With it, you will be able to unlock the doors of the buildings where the generators
เอา ไว้เปิดประตูตรงพื้นที่ ที่มันมีเครื่องปั่นไฟน่ะ ได้ครับ ผมขอของก่อนนะ ขอของหน่อยนะครับ อ้าว ของอะไรอะอ๋อแม็ก อะไรนะ machine gun ทุกคน เราสามารถยิงแบบนี้ได้ด้วยนะครับทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แต่มันจะค่อนข้างที่จะว่าไงดีล่ะ เปลืองกระสุนนิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นมีของอยู่ เรียบร้อยทุกคนยังอันนั้นไม่ทันเสร็จเลย ไม่ดิทุกคนเราตีมันไม่เข้าเลยอะ ผมคิดว่าผมควรที่จะ ก็ไม่อยากจะใช้มันหรอกนะแต่เองก็น่ารำคาญกันพอๆนะไอ้สองตัวนี้ อึดนักใช่ไหมถึกนักใช่ไหมโอ้ ถึกนักใช่ไหมฮะถึกนักใช่ไหม ฮะฮะ วอนหาเรื่องกันเองนะ โถ่เอ้ยกะจะอยู่ดีๆ อ๋อแบบนี้ วอนโดรีโอเวอร์เหรอครับฮะ โหกระสุนผม666เลขซาตานนะครับเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวผมเห็นขอบมุมมีกระสุนนะเนี่ย เก็บหน่อยไหม เก็บอ๋อผมเก็บแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราต่อยใช่ไหมน่ะ โอเคผมต่อยกล่องแล้วนะ ค่อนข้างที่จะ แรงใช้ได้นะเมื่อกี้อุ้ยต่อยใจกันดีกว่า ไม่นะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ผมใส่กระสุนไป2 นัด ครับ เกมนี้รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ เรายิงไปกี่นัดรีโวเวอร์มันก็ใส่กระสุนไปกี่เท่านั้นนะครับ เปิดเครื่องปั่นไฟเรียบร้อย แต่แถวนี้น่าจะมียาอยู่นะเท่าที่ผมรู้ ต่อยเลย หมัดหนักครับผม ต่อยกล่องทีเดียวกล่องพังเลยครับ คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงมาเริ่มอัด ทำไมในคลิปผมถึงมันเริ่มอัดตอนที่19พอดีไอ้ด่านที่19พอดีนะครับผมขอพูดตรงนะทุกคน ว่าเกมมันหลุดนะครับ เกมมันหลุดตอนที่ผมไปถึงกำลังโหลดด่านที่19ครับ สงสัยภาพเฟดดำแอปตัดต่อเราคิดว่า แอปอัดเราคิดว่ามันแบบว่าไงดีทุกคน ไม่ใช่เกมหลุดดิทุกคนมันต้องแอปตัดต่อมันหลุดนะครับมันแบบ มันหยุดอัดกลางคันนะครับก็เลยต้องมาอันนั้น ก็เลยต้องมาอัดไอ้ด่านที่19ใหม่นะครับ อุ๊ปส์ ของดีไม่ยิงดีกว่าผมจะต่อย ไม่นะ ใครหาผมต่อยไม่แรงมาดูเลย ใครว่าผู้หญิงเขาต่อยไม่แรงทุกคนต่อยที่กล่องพังเลย เปิด เอ้ยเปิด ร้อยเอ้ย ยิงเลย อะไรอะโหลด อู้มีปลอกกระสุนด้วยเนี่ย1 นัดตรงนี้ เกมใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยครับผม ต่อยเลย ผมโหลดก่อนซึบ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 ไหนทุกคนคุณเห็นใช่ปะ ว่ามาโหลดตามที่จำนวนกระสุนจริงๆแล้ว ตามจำนวนกระสุนที่เราเสียไปจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่าโหลดหนึ่งนัดแบบว่าเทออกมาทั้งหมดโม่เลยอะไรอย่างงี้ เทมาหมดโม่เลยมันก็ไม่ได้นะครับ คนสร้างเขาใส่ใจจริงๆนะครับ900ต่อยเลยเป่งเป่งแล้วก็ ปืนเก็บมาก่อนแกร็บฟลุป จึ๊บ ชึบ โอเคครับผมคิดว่า พื้นที่ที่ต้องไปน่าจะอยู่ใกล้กว่านี้นะครับ ไม่ก็อีกสักจุดหนึ่งแถวๆนี้นะครับ Generator เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนกันนะ หาอยู่เนี่ยอยู่ไหนนะอ๋อตรงนี้หรือเปล่า ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกัน เอ้ยใช่ด้วยว้าวงั้นเปิด ก่อนเปิด generator ผมขอ ผมคิดว่าเราอาจจะได้เจอทรีนรุ่นใหญ่นะครับเพราะงั้น เตรียมกระสุนไว้ให้พร้อมครับผม ว่าผมควรจะต้องเตรียมกระสุนไว้ให้พร้อมนะ เพราะว่าเส้นทางต่อจากนี้น่าจะอันตรายน่าดู นะครับอ๋อ กระสุนปืน machine ผมก็งงเอ๊ะอะไรวะอะไรลูกกลมๆขายถ้วย โหลดไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ใช้ปืนนี้อยู่แล้ว เพราะมันไม่ค่อยแรงนะครับผมจะใช้ปืนจากพวกนี้ นะครับปืนนี่ อะไรนะ machine gun กับ M249 นะครับกดเลยทุกคน ปึ๊บเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสักพักภาพมันจะเฟดไปตรง cutscene นะครับ
Rose,
โรสขอบคุณคุณนี่สุดยอดมากเลยนะที่สามารถ
I contacted
ช่วยเราได้ขนาดนี้เนี่ย
They are sending transport.
ฉันติดต่อไปทางวิทยุแล้วล่ะว่าให้ฮอมารับ
I can't wait to go home.
ดีๆที่ได้รู้นะฉัน ก็อยากจะกลับบ้านแล้วเหมือนกันฉันก็เหมือน
Who knows
กันดู เหมือนว่า
I wanted to learn how to use some weapons like you.
เรา จะต้องมาคุยกัน สักหน่อยนะ
I can teach you in survival situations like what happens.
ฉันอยากยิงปืน ไปบ้างฉันจะสอนเธอเองถ้าเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกนี้ได้นะถ้าเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้
What?
ฮะอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ เงียบ หนี
Run as fast as you can.
หนีซะถ้าเธอทำได้อะ หนีให้ไวที่สุดที่เธอทำได้อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน มา บอส โดดซึบโดดหลบก่อนเดี๋ยวผม ไปแถวยาก่อนแล้วก็ยิง มันมาแน่ครับ ดีไปไหนวะนะ ยิงบริเวณท้องไดโนเสาร์เข้าไปครับ ผมว่าผมไปเติมเลือดก่อนดีกว่าตอนนี้นะ ฮิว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 เรียบร้อยโอเคเท้าไปแตะก็ได้แล้วอุ้ย ไม่รู้แหละแต่ผมลองปาระเบิดดูก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ปาแบบนั้น เรียบร้อยทุกคนมันโดน damage ผมลองปาระเบิดในจุดที่แบบฟึบแล้วผมจะวิ่งเบี่ยงหลบนะครับ เรียบร้อยมันโดน damage เหมือนกันฟึบโดนปาแล้วก็วิ่งเบี่ยงหลบ มันไม่โดนทุกคนอันเนี้ย โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โหมันเผลอไปเผลอย่องแป๊บเดียว กัดเกือบตายทุกคน ทีนี้อึดขนาดนี้เหรอนะ อีกสักแม็ก เดี๋ยวนะ เพลงมา ผมว่าเราอาจจะไม่ได้เผยแพร่คลิปนี้แล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมได้เผยแพร่ยินดีด้วยนะครับเพลงนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เฮ้ยทีเล็กเวรตรายเอ้ยทีเล็กบ้าบอ
Oh, that's you.
โอ้ ทำได้ไงเนี่ย
Yes, I didn't want to shoot it down,
ใช่ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะสามารถ ล้มมันได้หรอกนะ
but we don't have much of a choice. These dinosaurs attack ferociously without hesitation.
แต่เรามีทางเลือกไม่มากนะ จะสู้หรือจะโดนกิน
Don't feel guilty. It was either you or us.
ไม่ต้องห่วงนะยังไงซะ ใน ตอนนี้เราก็เรียกเขามา
You saved many lives here today.
แล้วเพราะงั้น
We owe it all to you.
อ๋อ เธอช่วยทุกคนมามากเกินพอแล้ววัน นี้
That means a lot.
ขอบคุณนะฉันก็อยากจะพักเหมือน
What I'm in this job for.
กัน แต่ว่าฉันเองก็อยู่ในงานเธอเหมือนกันนั่นแหละ
You're welcome. The transport should be arriving soon.
ใช่
Let's go back to the radio station.
เช่น กัน แน่นอนใช่ฉันติดต่อไปทางวิทยุแล้ว
We can listen to some music and chat.
อีกไม่นานหอคงจะมารับ เราล่ะแต่ว่าอยากไปฟังเพลงหรือไม่ก็ไปคุยกันหน่อยไหมได้สิ ก็นะครับก็สำหรับ Dino Fear part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผมเริ่มตามกันใหม่ในโปรเจกต์เกมหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับผม